มีดโกนใบมีดโกนใบมีดโกนนี่บ่ไม่ไม่ไปเอาใบมีดโกนมาขูดอันนี้
เส้นเด็ดมันคือเห็ดเอง แล้วคือมัน
โว้ในตัวผู้ถ่ายคลิปกับโว้ในตัว
เอา
โว้ไปน้ำตัวมันใหญ่พร้อมตัวโอ้ย
นี่แหละครับผม สั่งหมูครับผมไทยแลนด์สั่งหมูข้ามอันนั้นกันเลยครับผม ข้ามภูมิภาคกันเลยครับผมอันนี้ทีมงานเจ้าของช่องไงเจ้าของช่องเสื้อแดงนี่แหละครับผม
ลึกลับด้วยนี่บ่ค่อยออกกล้องจักเที่ยเด้
เจ้าของช่องบ่ค่อยออกออกกล้องนะครับ เจ้าของช่องถ่ายอย่างเดียว มือนี้แหละครับมันออกกล้องนี่มือแรกนี่
นำหาแม่บ้านอยู่
ชายชายโสดแห่งเมืองอุดร
ซุ้มเสาซุ้มเสา
เมืองซึมเศร้าครับผมชายโสด
โว้
ครับ
อันนี้คือบอกว่ะ
ว่าเลือดไหลหายไปแล้ว
ไปเป็นหยังบ่เป็นหยัง
อยู่บ้านนี่มีแต่รถไถ
ฟันเฮ้ย
มีแต่เงินปลูกเล้าสามหลังแล้วเงินเก็บยังบ่พออยู่
โอ้ยอันนั้นขูดเอาก็ได้ดอกมีดโกนใบมีดโกนนี่วะ
หลังสี่กำลังสีตั้ง
มีดโกนเนี่ย
ครับหมูครับ
เดี๋ยวมาซับให้
หวานเจี๊ยบครับผม
อยู่ในห้องปานนะ
เออกูไปได้นี่ดีๆแล้วค่อยพาเครื่องเอาจะใบเอ็นเมียแบบเอาเสียงเอาดีออกเอาใบใบเอ็นเมีย
อืมเบิ่งครับพี่น้อง หมูตัวนี้เบิ่งเอาครับ ประมาณจักโลจักโลประมาณเบิ่งเอาได้อครับผม ราคานี้ส่งถึงที่ครับผม
มึงเนี่ยไปนะเป็นไปลงมาเนี่ย
ไอ้ก็
ไปอยู่หลังตัว
หวานเจี๊ยบครับทีมงานอิสราเอล
ย้ายไปนัดสัตว์ไปสัตว์ไปให้ไม่ได้เสียที่เดี๋ยวให้ลงยูทูบวนสัตว์ไปเบิ้งนะ
ไปอยู่บ้านได้แบกขาเมียอยู่นี่ได้แบกขาหมูแล้วเด้
เออ
เอาเป้าคือว่าเก็บกันนี่เหรอเก็บแรงเก็บขา
เพื่อเลือดหมูไปกินได้เบิด
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
ใจมันรักครับใจมันรัก นี่ครับเซียนเซียนครับผม
โอ
เบี้ยขาหมูแทนเบี้ยขาเมียครับหมดละ
้ เอา
ลงลิ้น
ลงลิด
ของแท้ครับผมของแท้ของแท้
หมูผูหมูผู โอ้ยเนาะ
หมูผู้ที่เอาดักวะ
เนี่
โอ้ตัวใหญ่เลยแล้วเนาะ
ย ส่งถึงที่ครับ
ใบมังกร
นี่ไงนั่งก่อน อ๋อฟูล่า
นี่นะครับ เรื่องหมูหมู หมูก็คักนะครับ หมูเท่ๆ
เออ มันไออาทิตย์หน้า
หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
อาทิตย์
เดี๋ยวผมอันนี้ให้
โอ้มันมีหน่วยดิบเนาะหน่วยนี่ออกกันไข่หน่อย
ครับสานต่อครับผม
เกือบจน
แฮนแซ่บเนี่ย
มันมาได้ตัดนะวันนี้กะ
นี่นะครับนี่ เบิ้งพี่น้องครับ
เพราะมันไปทำอีกส่วนหนึ่งมัน
เบิ้งเพิ่นเอา
รถไปรับ
พี่น้องมาส่ง
ไปส่งกระยุ่มที่
หมูมาส่งครับ
เวลาตัด
ครับทีมงานครับเบิ้งนี่ผู้บ่าวครับ
ครับผม เหมือนเดิมครับ หาเมียเฮือครับผม หาคนใช้เงินซอย
นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสมัยอ้ายสตอรี่นะครับฝากติดตามช่องไอ้ไม่นะครับ
มื้อนั้นเขายังบอกกันเลยเนาะ
มียังอัปเดตข่าวสารให้ฟังครับ เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ